เป็นคนไทยต้องนับถือศาสนานี้เท่านั้นคิดยังไงครับเรื่องนี้
ถ้าคุณมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยคุณไม่มีทางได้บวชให้พ่อให้แม่แล้ว
โจทย์ของการบวชคืออะไรถ้าโจทย์ของการบวชคือการทดแทนบุญคุณเนี่ยเราก็ต้องทดแทนบุญคุณด้วยใช้วิธีการอื่นได้ไหม เลิกคิดไม่ได้เลิกอธิษฐานไม่ได้เลิกขอจากพระเจ้าไม่ได้คนอาจจะบอกให้เราหยุดพฤติกรรมบางอย่างในโลกนี้ได้แต่ไม่มีใครทำให้เราสามารถหยุดอธิษฐานต่อพระเจ้าได้
การที่มาเชื่อพระเจ้าห้ามไหว้บรรพบุรุษห้ามจุดธูปห้ามนู่นห้ามนี่
ตอนนั้นก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆคล้ายๆมีสองความเชื่ออยู่ในคนคนเดียวในใจลึกๆกันรู้ว่าตัวเองเป็นคริสเตียนถูกกดดันให้ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวนับถือถึงตอนนั้นพี่ก็ตัดสินใจไม่ค่อยถูกตอนที่เป็นผู้เชื่อใหม่คนแรกในบ้านด้วยมันก็ไม่มี guideline อะไรเลยนะ
อืม ใช่ใช่
รู้สึกไม่อยากจะอยู่เช่นนี้ต่อไปก็เก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้าน
พี่เอกเราควรจะปกป้องพระเจ้าไหมเวลาที่มีคนมาว่าพระเจ้า
วิธีการที่ดีที่สุดในการปกป้องพระเจ้าคือสำแดงเขาเห็นว่าพระเจ้ารักคนที่กำลังด่าพระองค์ด้วยเหมือนกันแน่นอนเราคงไม่ยินดีด้วยหรอกแต่ว่าในด้านหนึ่งให้เราอดทนแล้วก็ตอบสนองด้วยความรักความสุภาพกับเขาต่อไป
เชื่อว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเหมือนอาจารย์เปาโลในยุคของเรา
พี่เป็นคนหนึ่งในนั้น เคยดูถูกพระเจ้าเคยล้อเลียนพระองค์มามากมายวันหนึ่งต้องมาคุกเข่าขอโทษพระองค์แล้วก็รู้ว่าพระองค์มีจริงแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้